สุขสามิตสุข
ปรุงแต่ง
ถ้ามีแล้วก็ชื่นใจ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่สบายใจ
เกี่ยว
เห็นไหมเข้าใจ
ครับใช่ครับ
ถ้าอยู่ดีสบายก็ชื่นใจแต่ถ้าป่วยมาก็ทุกข์ใจ อันนี้ไม่ใช่สันติสุข
ครับ
แต่หลักธรรมผู้เข้าใจแล้วปฏิบัติเข้าใจแล้วนั่นนะ ร่างกายป่วยแต่จิตไม่ป่วย โรคกายมีแต่โรคใจไม่มี อันนี้คือสันติสุข คือไม่เดือดร้อนอะไร เพราะร่างกายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ร่างกาย เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างหลวงตาก็เลยขาดไม่ได้คือสันติสุข แม้แต่พระแก้วเจ้าคุณชอบท่านถวายมาหลวงตาบอกว่าพระแก้วมรกตสันติสุข ทุกอย่างจะมีคำว่าสันติสุข อันนี้คือความเป็นมา
โอกาสครับ สันติสุขนี่ก็ใกล้เคียงกับนิพพานแล้วนะครับ
ฮะ
สันติสุขของหลวงตานี่ใกล้เคียงกับนิพพานนะครับมันไม่มีอะไรแล้วไม่ทุกอย่างนะประมาณนี้
ถ้าจิตไม่ปรุงแต่ง สงบสุขความสุขอันนี้คือพระนิพพาน เห็นไหม มันไม่เหมือนความสุขทั่วไป ท่านสรุปลงอีกสั้นๆว่า ความสุขที่เหนือโลก
ความสุขที่เหนือโลก
เห็นไหม ความสุขที่เหนือโลกนี่ ร่างกายมันจะแปรปรวนไปอย่างไร แต่จิต สงบเหมือนเดิม โลกนี้มันจะหมุนเวียนไปในทางเลวร้าย วุ่นวายตามธรรมดาตามธรรมชาติ แต่ว่าจิตสงบเหมือนเดิม นั้นคือเหนือโลก มีลาภ ก็รู้ว่ามีลาภ ไม่หลง เสื่อมลาภ ก็ไม่เป็นทุกข์ มียศก็ไม่หลง เสื่อมยศก็ไม่ได้เป็นทุกข์ สรรเสริญก็รู้ว่าสรรเสริญถูกผิดเรารู้ ถ้านินทาเราก็ไม่เป็นทุกข์ เวลาสุขเกิดเราก็รู้ว่าสุขเกิด ไม่หลง เวลาทุกข์เกิดเราก็รู้ว่าทุกข์เกิด จิตมันสงบไม่ปรุงแต่งอะไรเลย อันนี้คือจิตที่เหนือโลก ถ้าผู้ใดเข้าใจปฏิบัติธรรมเข้าใจอย่างนี้ อยู่อย่างไรก็สุขสงบเย็น เข้าใจ
ปฏิบัติมันไม่ค่อยถูกรางวัลที่หนึ่งปั๊บผมก็ดีใจ
ฟังเนาะ ฟังเนาะ
ฮะก็นั่ง ในใจสมมติอ่ะอุ้ยเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะโอ้โหมันคงจะดีใจมากอ่ะแต่อยากให้มันนิ่งๆมันก็รู้คนเป็นมันไม่ได้
นี่ ฟังเนาะ นี่
ครับ
ถ้าเราทำความเข้าใจเนาะ ไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้จักดีไม่ดีนะ สุขไม่สุขท่านรู้ ชั่วท่านก็รู้ดีก็รู้ใครทำดีก็รู้ใครทำชั่วก็รู้แต่อันนี้สงบอยู่ เห็นไหม ไม่ใช่ว่า พ้นทุกข์แล้วไม่รู้อะไรไม่ใช่ อร่อยก็รู้ว่าอร่อย แต่ไม่ปรุงแต่ง ไม่อร่อยก็รู้ว่าไม่อร่อย ไม่ปรุงแต่ง อย่างเห็นอะไรดีๆก็รู้ว่ามันดีไม่ปรุงแต่ง เห็นอะไรไม่ดีก็รู้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ปรุงแต่ง ได้ยินเสียงดี เสียงไม่ดี ก็รู้อยู่ ไม่ปรุงแต่ง คือไม่เป็นทุกข์ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็รู้ยิ่งรู้ชัด ถ้าจิต มันเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริงแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดดับ เห็นไหมถ้าเห็นมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง มันก็วางเอง ไม่ใช่เรา เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจวาง ไม่ใช่ว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ข้อสำคัญว่าฝึกจิตให้มันรู้เรื่อง สมมติว่ากลิ่นหอมก็เกิดดับ มันก็วางเองมัน กลิ่นเหม็น ก็รู้ว่าเหม็นก็เกิดดับ มันก็วางเองมัน อร่อยมันก็รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยก็รู้ว่าไม่อร่อยพอรู้ว่ามันเกิดดับมันก็วางเอง เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบที่กายก็รู้ เห็นแต่มันเกิดเองดับเองในขณะนั้นๆเลย เห็นไหมแม้แต่จิตที่มันนึกคิดในอารมณ์ต่างๆมันก็เกิดดับของมัน เมื่อมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองรู้อย่างนี้จริงๆด้วยปัญญาจริงๆมันก็วางเอง เห็นไหม
ไม่ต้องไปทุกข์ไปสุขกับมันใช่ไหมคะว่าเราคิด
ไม่ปรุงไม่แต่ง
ดีคิดไม่ดี เห็นตัวคิดก็เห็นไป
เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้อันนี้คือเส้นทางไปสู่พระนิพพานแม้ยังไม่ถึงพระนิพพาน ความทุกข์ก็ลดลง บางทีก็ไม่เป็นทุกข์อะไรเลยแต่ยังไม่ถึงนะ ข้อสำคัญเนี่ยเข้าสู่เส้นทางพระนิพพาน ถ้าไม่เข้าถึงเส้นทางพระนิพพานเนี่ย มันจะมีดีใจบ้างไม่ดีใจบ้าง อันนี้รู้ทันทีเลยชอบไม่ชอบไม่ใช่ทางพระนิพพาน เห็นไหม อิ่มใจแล้วก็ชื่นใจพอใจมันก็ไปสวรรค์ <laughs> ไม่ใช่ทางพระนิพพาน เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลักธรรมที่สมเด็จพ่อแสดงไว้เพื่อความพ้นทุกข์นี่นะ จะต้องทำความเข้าใจให้มันถูกต้องจริงๆ
เข้าใจไหมครับ
พอเข้าใจ เนาะ หลวงตาเนี่ยอยากให้อยู่ในโลกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงพูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีก มีโอกาสว่างหลวงตาก็นิมนต์ทางห้องกรรมฐานก็มารวมกันอยู่ข้างล่างนะ เพราะอยู่ข้างล่างนะ หลวงตาตั้งใจเอาไว้รับรองทุกฝ่าย เสร็จแล้วนะ ถ้าพระเถระก็มีห้องน้ำ อยู่ข้างในนะด้านหลังสองห้อง ถ้าท่านจำเป็นอะไร รับรองพระเถระรับรองญาติโยมผู้น้อยผู้ใหญ่ใครมาก็ตาม ข้างล่างนั้นเป็นที่รับรอง เพราะนั้นหลวงตาก็เลย เราทำไว้ให้มันเรียบร้อยเสีย ไม่ต้องมีงานและกุลีกูเจอไม่ได้นอนไม่ได้หลับ เห็นไหมพอเลิกงานแล้วก็เก็บ หลวงตาเลยว่าทำแล้วให้จบเลยได้ไหม ถ้าอันไหนมันน่าเปลี่ยนใหม่เราค่อยเปลี่ยน5 ปี 10 ปีเราค่อยเปลี่ยน แต่เรา ทำไว้อย่างนั้นใครมาก็อยู่อย่างนั้น หลวงตาว่ามันสะดวกกว่า ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายมีงานอะไรต่างๆเราก็เหมือนนั้น ถ้าเราจะเสริมบ้างก็คือ บางโอกาส เท่านั้นเอง เราจะ ได้พุ่มดอกไม้สด มาเสริมสักนิด นอกนั้นก็ใช้ดอกไม้พลาสติกดอกไม้อะไร ทำบูชาพระรัตนตรัยไว้เลย พอหลวงตาเนี่ยมันก็บวชมานานอยู่ เห็นทุกอย่าง ก็เลยมานึกมาคิดว่าทำยังไงมันจึงพอสะดวกบ้าง เพราะนั้นข้างบนนี้ก็จะทำให้มันเรียบร้อย ใครขึ้นมาก็กราบพระอยากจะนั่งภาวนาก็ได้ มันเป็นที่ สะดวกพอควรตรงนี้
สัปปายะเลยครับรอบข้างเป็นต้นไม้ปลูก ดูแล้วสวยตาเงียบนะครับสันติครับ ครับ
เดี๋ยวทำเสร็จซะก่อนถ้าสมมติว่ามันไม่สะดวกเกี่ยวกับอุตุ เข้าใจนะ อุตุ ไม่สปายะสมมติว่ามันร้อนเกินไปเป็นต้น ก็ท่านก็ภาวนาไว้อยู่จะติดแอร์ไหมหลวงตา เดี๋ยวหลวงตาคิดซะก่อน อันนี้เพื่อ เวลาอยากจะ ผู้ใดใครก็ตามอยากจะขึ้นมาภาวนา งานอย่างอื่นเราทำ ก็พอสมควรอยู่ถึงแม้ว่าไม่มาก แต่ก็ลงทุนก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน โบสถ์ก็10 กว่าล้านเกือบ20 ล้าน ก็ทำอยู่อันนี้ก็ พระเณรทำเองส่วนมากค่าแรงก็เลยไม่ค่อยมี ถ้าค่าแรงคิดดูแล้วแค่ล้านกว่าเท่านั้นเอง นี่แค่ล้านกว่า จ้างนิดเดียว โครงสร้างทุกอย่างพระทำเองหมด แต่จากชั้น2ขึ้นไปว่าตีราคาล้านหนึ่งให้ช่าง แต่ยังไม่เสร็จ เพราะว่ามันงานละเอียด ก็เลยเอาเพิ่มไปไม่เป็นไรแค่3 คน ก็เดือนละประมาณ 39,000 ประมาณนั้นเดือนนี้3 คนนะ เขาก็ไม่เอาแพงเท่าใดนะ ยิ่งทำชั้นยอดหลวงตายิ่งห่วงเขาอยู่ มันสูงเขาก็เอาไม่ค่อยแพง ลูกหลานซะด้วยแล้วก็ผู้ที่จะมาดูแลนี่ก็ อาจารย์หลวงตาด้วยครับหลวงตาอยู่บ่อชะเนง หลวงตาเรียนภาษาบาลี เขาสอนบาลีให้ หลวงตาไม่ได้เป็นมหานะ เรียนอยู่ แต่พอเข้าใจ เขาก็เลย มาดูแลช่วย อันนี้พูดให้ฟังและเกิดขึ้น พิเศษนั้นเนี่ยตรงนี้ธรรมดาเป็นป่าไผ่นั่น แม่ตุ้มลากทองที่ อยู่กรุงเทพนะคนบ้านสร้างถอเนี่ย เขาเป็นทุกข์หนัก ก็มาปฏิบัติธรรมคลายจากความทุกข์7 วันเท่านั้นเอง7 วันนะ ตั้งใจปฏิบัติคลายทุกข์หมดเลย จากนั้นเขาก็เลยค่อยอุปถัมภ์มาเรื่อยๆแล้วก็ ความจริงเรื่องให้ทานเขาทานมากเพราะว่าเขาทำงานโรตารี่ แฟนเขาเป็นคนอังกฤษ แต่คุณโยมสมบูรณ์ก็ประธานโรตารี่แห่งประเทศไทย พอ เขาเป็นทุกข์ เขาก็เลยมาปฏิบัติ มันไม่มีที่ไปแล้วพูดง่ายๆนะแต่ความจริงปริญญาโทนะ เขาสวยด้วย แล้วก็มีเงินด้วยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้ แฟนเขาก็วิศวะคนอังกฤษ แต่ว่าเมื่อ เขาก็ไม่สบายด้วยนะ ว่าเป็นโรคมะเร็ง ไม่กล้าบอกใครเลย แล้วก็กลุ้มใจ จนไม่มีที่ไปเลย ก็เลยโทรมาหาหลวงตาช่วงออกมาอยู่ใหม่ๆ หลวงตา แม่ตุ้มถึงทางตัน ก็คิดอยากตายนั่นเอง หลวงตาก็เล่าทำไมถึงขนาดนั้น ความรู้เราก็จบปริญญาโทแม้เรียนเอกก็ได้ แต่เขาไม่เรียน เงินก็มีบ้านก็แต่ละหลัง ทุกอย่างเรียบร้อยทุกประการ ทำไมยังเป็นเช่นนั้นหลวงตาว่า เขาบอกว่ามันถึงทางตันจริงๆหลวงตาก็เลยว่าโอ้ยถ้าถึงขนาดนั้น มาพักปฏิบัติธรรมสัก7 วัน ค่ะค่ะค่ะจึงได้มา เมื่อมาแล้วก็แต่ก่อนยังไม่มีอะไรแม่ชีก็ไม่มาก4 5 6 7 คนเท่านั้นเอง ก็อยู่กับต๊อบ เขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงอยู่ได้อย่างนี้ ไม่คิดว่าผู้หญิงจะอยู่อย่างนี้ได้ ไม่เคยเห็นเลยว่างั้นเขาอยู่ในกลุ่มคน เนาะเขาเรียกว่าไฮโซ
ครับ เขาเรียนสูงด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็เลย เมื่อมาภาวนาหลวงตาก็ให้ กรรมฐาน ปฏิบัติปฏิบัติไปแรกๆนี่วุ่นวายพอควร วันสองวันแรกนะแล้วก็ส่งอารมณ์ พอส่งอารมณ์หลวงตาก็ให้อารมณ์กรรมฐานต่อ เมื่อปฏิบัติไปได้ 4-5 วัน ชีวิตไม่มีคำว่าทางตัน มันมีที่ไปของมันอยู่ เห็นไหม จากนั้นมาก็เลยสบาย7 วันเขาก็เลยกลับ จากนั้นมาก็เลยอุปถัมภ์มาเรื่อยๆทีนี้ก็ ปีใหม่เนี่ยทุกปีนะธรรมเนียมวัดเก่า3 ถึง 12 มกราคมทุกปี ก็ปฏิบัติธรรม อันนี้คือปฏิบัติตาม โบราณ ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์นะ เขาก็มาทุกปีเลย
3-12
3 ถึง 12ปีนี้ก็เลยบอกว่า ไอ้โควิดมันก็เบาๆแล้ว ปีเดียวที่แล้วไม่ได้จัดไม่ได้ทำนะแต่ก็ปฏิบัติตามปกติภายในนะ เมื่อ เขามาปฏิบัติไปปฏิบัติไป สรุปเนาะ ปี 46นะโยโกะกากาโนะ เข้าใจนะ พิธีกรหญิงจากญี่ปุ่น เขามากับเจ้าพระคุณสมเด็จ มา ฉลองมหาวิหาร คล้ายวันเกิดของท่าน โยโกะกากาโนะก็เลยบอกว่าอยากจะสร้างหอระฆัง แต่ทำให้ใหญ่หน่อยนะเพราะอยู่วัดสัมพันธ์มันอยู่นิดเดียวชั้นเดียว ก็เลยให้มหาเล็กนี่แหละออกแบบ3 ชั้น 1.2 ล้าน เขาบอก พอโยโกะกากาโนะได้ยินอย่างนั้น กำลังไม่พอเขาก็เลยไม่สร้าง ก็เลยเก็บ แปลนแบบแปลนไว้ พอปี 5556หรืออะไรนี่แหละ เขามาปฏิบัติธรรม นิมิตเห็น หอระฆังใหญ่อยู่ตรงนี้เลย
คุณโยมบอกใช้คำว่า นิมิตเห็น
เขาก็เลยมา พิจารณาเราก็มีสติสัมปชัญญะดีอยู่ ถ้าจะบอกว่าเป็นบ้ามันก็ไม่ใช่ แล้วมันเห็นชัดด้วยหลับตาแป๊บเห็นเลยบางทีลืมตายังมันเป็นภาพอยู่ มันติดตาถึงขนาดนั้น เห็นหอระฆังตรงกลางสูงๆแล้วก็ด้านล่างน่ะมันใหญ่ว่างั้น เหมือนกับทำอะไรไว้ <laughs> ห้องสมุดหรืออะไรต่างๆลักษณะนั้น พอเขาเห็นชัดอย่างนั้นพิจารณาดูแล้วเราไม่ใช่บ้าว่างั้น ก็เลยบอกครูบาอาจารย์บางรูป อาจารย์น้อยก็เลยบอกหลวงตาหลวงตาแม่ตุ้ม ถามเรื่องหอระฆังว่างั้น หลวงตามีโครงการสร้างหอระฆังไหม แม่ตุ้มถาม พอตอนเย็นปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเขาไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ทางนู้นก็ขึ้นมาหลวงตาก็ เอาแปลนเก่านะ แม่ตุ้มมานี้ว่าไงเขาเดินขึ้นมาเนี่ยนะ ก็เลยเปิดเนี่ยดูพอเห็นแล้ว ขนลุกเลย
ในนิมิต
นี่มันลักษณะนี้เลยค่ะ
สาธุ ทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคย
เห็นไหม ไม่เคยเห็นเลยไม่รู้เลย
แต่ในนิมิตเห็นแล้วเห็นอยู่
แรกๆหลวงตาถ้าสร้างก็จะสร้างตรง นี่แถวนี้ แต่ก็เลยคุยกันแม่ตุ้มบอกว่าแม่ตุ้มเห็นตรงนี้นะหลวงตาตรงทางเข้ามาแล้วก็ข้างขวาที่ป่าไผ่นี่ว่างั้น เขาก็เลยเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย หลวงตาจะสร้างไหมว่างั้น หลวงตาคิดอยู่ เพราะว่าอยู่วัดยังไม่มีหอระฆัง ถ้าสร้างแม่ตุ้มจะ พิจารณาว่างั้น บริจาคก่อนว่างั้น ก็เลยคุยกันนะถ้าสร้างหอระฆังอย่างเดียวไม่คุ้มหรอก มันไม่มีใครขึ้นไปตีระฆัง อยู่ที่ใดหลวงตาดูทุกที่ แรกๆก็ขึ้นพอได้แต่อยู่ไปอยู่มาไม่ขึ้นเลยเอาระฆังจาก ข้างบนมาแขวนไปข้างล่าง ยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่หมดสภาพเลย หลวงตาเลยว่าถ้าทำอย่างนั้นไม่เอา หลวงตาก็เลยมานึกมาคิดสถาปนิกนึกอีก3 ชั้น ชั้นยอดเป็นพระพุทธบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแรกๆว่าจะทำเป็นพระพุทธรูปนะ ที่เห็นรูปนั่นตามหนังสือนั่น แต่พอคิดไปคิดมา มันมีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่ สมมติว่าเป็นหอขึ้นอย่างนี้มันก็มีเขาเรียกว่าอะไร สาหร่าย หุ้มเสานะ มันจะมีหุ้มเป็นเสาเป็นเสาไปนะ พอมองขึ้นไปมันจะไม่เห็นพระพุทธรูปทั้งองค์ ถ้าไม่เห็นพระพุทธรูปองค์นี่พระพุทธรูปก็ไม่งามเลย พอนึกปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยทำเป็นพระธาตุเจดีย์สันติสุขได้ไหมบ้าง มหาเล็กก็ทำแปลนให้ก็เลย พอคิดแล้วก็ตกลงแล้วก็ทำเลย <laughs> เกือบไม่ทัน เห็นไหม ชั้นบนก็เลยเป็นพระธาตุเจดีย์ สันติสุข ส่วนชั้นนี้ก็ตั้งใจอยู่แล้วเป็นพระธรรมข้างล่างเป็นพระสงฆ์ ความจริงบุรพาจารย์น่ะแรกๆเอาขึ้นไว้ชั้นบนนะบนโบสถ์ชั้นสองนะ แต่พอดูแล้วไม่มีใครขึ้น ถ้าใครไปถึงปุ๊บพระอยู่ข้างล่าง ก็ไม่กล้าขึ้น เห็นไหม หลวงตาก็เลยพอดีแล้วว่างั้น อาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหมดลงมาครับ ไว้หอแก้วชั้นที่สาม เห็นไหม ก็เลยพอดีใครมาก็ได้กราบได้ไหว้สะดวกด้วยหลวงตาว่านะ เพราะฉะนั้นก็เลย พยายามทำขึ้นมาบ่อละ นั่งมานาน ยืนสะดวกกว่านั่ง
ค่ะก็ยืนนาน
เพราะฉะนั้นก็เลย ทำขึ้นมาก็คิดไปแล้วหอระฆังก็เลยไว้สี่มุม
สี่มุม ค่ะ
สี่มุม
สี่มุมแล้วระฆังมีหรือยังเจ้าคะหลวงตาระฆัง
ฮะ
มียังคะ
ไอ ให้เขามา ตั้งไอ้หอซะก่อน
ค่ะ
จึงจะคิดว่าจะเอาเล็กเอาใหญ่ขนาดไหนจะพอเหมาะ
ค่ะ
ให้เขามาตั้งหอระฆังไว้ก่อน
สร้างหอระฆังไว้ก่อน
ก็มีคนถามอยู่เพราะมันมีสี่มุมเท่านั้นเอง
สี่มุมค่ะเอาเป็นเจ้าภาพมุมหนึ่งเจ้าค่ะ
เอา
ด้วยกัน ด้วยกัน
เอา
มุมหนึ่งเจ้าค่ะ
เอามุมหนึ่ง สาธุสาธุเนอะ เขาคงไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะ มันมีมุมไหนได้เจ้าค่ะหลวงตา
เพราะว่า ฮะ
สี่ทิศมีทิศไหนบ้าง
โอ้ยมุมไหนก็ได้ไม่ต้องคิด
อ๋อค่ะเดี๋ยวหลวงตาจัดให้
เนอะ
เป็น
แล้วก็มีคนถามอยู่หลวงตาว่าตอบยังไม่ถูก
ค่ะ
เพราะ
เป็นมุมท่าน
ก็เลยสั่ง บอกทาง ไอ้ร้านที่เขาทำสเตนเลสนั่นนะ
ค่ะ
บอกว่าเอามาติดตั้งให้สักอันหนึ่ง แล้วจะได้รู้ว่าจะใช้ระฆังประมาณเท่าใด ส่วนฉัตรนั้น 25,000 นะจองกันเรียบร้อยตั้งแต่ปีกว่าๆมาแล้วฉัตร
เหลือระฆัง
เหลือแต่หอเหลือแต่ระฆัง
โอ้ยสาธุ
เขาก็เอา เฉพาะตัวระฆังไม่ไอหอระฆังนี่นะ ไม่ได้เกี่ยวกับฉัตรเนี่ยก็เขาเอา 38,000 แต่เขาจะมีเจ้าภาพมานานแล้ว ฉัตรก็มีเจ้าภาพแล้ว เหลือแต่ละครั้งมันตัดสินใจไม่ลง
สาธุไม่เหลือที่พวกเรา
เนาะ อันนี้พูดให้ฟังวันนั้นหลวงตาพูดมาทั้งหมดนี้ จะปรับปรุงแก้ไขอะไรยังได้อยู่บางสิ่งบางประการ แต่อันนี้หลวงตาคุยกันกับหลานสาวเนี่ย บอกว่า ทำเป็นลายเหมือนในวังได้ไหม เฉพาะ ฐานพระแก้วมรกตสันติสุข
ลายอะไรนะเจ้าค่ะ
ลายพุทธาลลายบัวลายอะไรต่างๆนั่นนะ
ลายเขา
มันเหมือนกับลายในวังนะ ได้ครับประมาณสัก3 เดือนพระวาน มันต้องแต่งอยู่นี้เลยล่ะ แต่งทั้งหมดเลยล่ะ ไม่ใช่เอามาติดนะ นั่นแหละนั่นแหละ นี่เขาทำอยู่ข้างนอกนะ ไอ้เจเสานะครับทำแล้วก็แปะ เป็นลาย
สวยงาม
แต่อันนี้หลวงตาบอกว่าทำพิเศษให้หน่อยนะว่า เอาลาย เฉพาะ ฐานพระแก้วมรกตสันติสุข หลวงตาก็เลย คุยกันไม่นานนี่นะ หลวงตาคิดอยู่แรกๆว่าจะทำนี่ เอาคิ้วนี่
คิ้วมาติด
วิ่งมันเละมันก็เสร็จ
นี่ก็ดูธรรมดาไป
แต่พอคิดไปคิดมามันไม่ค่อยงามเท่าใดนัก เพราะว่าไอ้
เป็นลาย
ลายแบบนั้นทางวัดยังไม่มี หลวงตาว่าทำสักที่เดียวแต่แห่งอันเดียว ทำให้สวยๆแล้วก็พอมัน3 เดือน4 เดือนมันก็ น่าคอยอยู่ มันจะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ทุกฝ่าย เนาะ เอามีอะไรจะเสนออีกไหม
หลวงตาพิจารณาอย่างละเอียดแล้วแล้วจะให้
ยอดแล้วค่ะ
แล้วพระที่ตั้งด้านบนแล้วจะเป็นยังไงต่อเจ้า
ถูกต้อง
ฮะ
เป็นพุทธลักษณะยังไง
พระตั้ง เสร็จแล้วข้างบนจะเป็นยังไง
นี่ใช่ไหม
ใช่เจ้า
มันมีบุษบกอยู่แล้ว แล้วมีพระแก้วประดิษฐานไว้แล้ว พออันนี้เสร็จก็อัญเชิญขึ้นมา ทั้งบุษบกทั้งองค์พระ
โอ้สาธุ
ก็เสร็จเลย
ก็ครบแล้วเจ้าค่ะ
ครบแล้ว เพราะว่าแม่ตุ้มก็เป็นเจ้าภาพมาอยู่42,000เฉพาะบุษบกนั่นนะ จตุรัสมณฑลก็90 เซน เกือบเมตร สูง2 เมตรกว่า ความสูง
9มาถึงรัชกาลที่9 10ก็หมายถึงรัชกาลที่10 90 เศษ
นั่น
90
โอ้ย
โอ้ พ่อทุกอย่างเป็นตัวเลขหมดเลย ตั้งใจ
อั
ตัวเลขปริศนา
นนี้พูดให้ฟัง เพื่อมันจะได้เป็นบุญร่วมกัน แต่ว่าส่วนที่ถวายมานั้นนะ รวมแล้วได้ 60,000 กว่าบาทก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการต่อ เพราะว่าผู้ว่าเซ็นในอำเภอไม่ยอม ความจริงมันเป็น ราชพัสดุ
ผู้ว่าเซ็นแล้วแต่นายอำเภอตัวเล็กกว่าไม่ยอมให้ผู้ใหญ่ ตลกดี
มันเป็นราชพัสดุ
โอ้ราชพัสดุ
ทางโรงพยาบาลก็ดำเนินการขอไปทางราชพัสดุอะไรเรียบร้อยแล้วเขาอนุญาตเรียบร้อยทุกอย่าง แต่มันอยู่ในเขตของที่ว่าการอำเภอ ผู้ว่าก็เซ็นใครก็เซ็นอนุมัติหมดเรียบร้อยแล้วแต่ในอำเภอไม่ยอม น่าตลกจริง หลวงตาเลยว่า ถ้าสมมติ ว่ามันเป็นอย่างนี้ในอำเภออยู่อย่างนี้มันก็ทำยากหลวงตาไม่อยากให้ใครทะเลาะกัน มันจะจองเวรกัน หลวงตาเราไม่ต้องจองเวรใครหลวงตาว่า ก็เลยคุยกับหมอนะ เอาอย่างนี้ได้ไหม เราเอาตู้ อย่างเดียว 450,000 ก็มี 550,000 ก็มี 350,000 ก็มี ที่เขาเสนอราคาอยู่นั่นนะ ลูกศิษย์ของหลวงตานี่เป็น นายแพทย์เป็นอาจารย์วันเฉลิมอยู่ที่มหิดล เขาก็เลยเอา โรงพยาบาลนั้นบ้างโรงพยาบาลนี้บ้างนะเอามาให้เมื่อวันก่อนนะ หลวงตาบอกว่าเราไม่ต้องไปสร้างอาคาร เพราะโรงพยาบาลเรามีอาคารอยู่เราทำเป็นห้องให้เรียบร้อยเสีย แล้วก็เอาตู้ คลังเลือดนะ เอาไปไว้ตรงนั้นเลย เพราะเจตนาก็คือหลวงตานี่หมอพูดให้ฟังบอกว่าถ้าจะเข้าเลือดใครอยู่ที่หัวตะพานเนี่ย ลูกหลานต้องบริจาคโลหิต เมื่อบริจาคโลหิตแล้วใช้ยังไม่ได้นะ ต้องเอาไปอำนาจเขาจะเข้าห้องแลบ ว่าใช้ได้ไหม แล้วก็ไปเปลี่ยนเอาตรงนั้นแล้วก็เข้ามาเข้าให้ หลวงตาว่ามันลำบาก ก็เลยอยากจะ ทำเป็นคลังเลือดอย่างเดียวนะ เพราะหลวงตาปีนี้นะ ธรรมดาทุกปีนะคล้ายวันเกิดบริจาคโลหิตก็ได้ปีละ100 กว่า100 กว่าอยู่ แต่ปีนี้หลวงตาบอกว่าเอาปีละ3 ครั้ง ครั้งแรกได้60 กว่า ครั้งที่สองนี่ได้69หรือ67นี่นะ ครั้งที่สามครั้งวันเกิดหลวงตาก็ได้111มันก็ได้200 กว่าแล้ว เฉพาะ วัดเก่านั้นนี่ หลวงตารู้ว่าถ้ามันมีคลังเลือดเนาะ ก็เข้าห้องแลบอะไรเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ มอบไปทางโรงพยาบาลอำนาจ แล้วก็เอาเลือดมาไว้เวลาประชาชนจำเป็นเรื่องเลือดก็จะไม่ต้องทำอย่างนั้น อันนี้คือความตั้งใจของหลวงตา เด้อถ้าสมมติไม่ได้สร้างอาคารหลวงตาจะไปซื้อ เนาะ พูดง่ายๆก็คือตู้เย็นนั่นเอง แต่ว่ามันคนละเกรดเท่านั้นเองเนาะ เข้าใจเนาะ
ที่แล้วได้ร่วมบุญกัน
เอาลงไปข้างล่างเนาะ ที่กลับอยู่วันนี้